อ๋อโดนแดดโอ้โดนแดด ตัวอะไรลูก ง่วงนอนหรือยังคะ ฮะ ยังไม่ง่วงเดียว ไม่คุยกับแม่เลย คุยกับแม่บ้างก็ได้ คุยกับแม่บ้างได้ไหมคะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อู้ ขอโทษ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 เบรกแรงไปหน่อยนะ เบรกแรงไปหน่อย ปิยดาสวัสดีค่ะสวัสดีคุณปิยดาด้วยนะคะคุณปิยดาดูอยู่ที่ไหนเอ่ย สวัสดีค่ะปิยดาผันพาปะเนี่ย เที่ยวสองคนเหรอคะใช่ค่ะ ไปเที่ยวกันสองคนก็พอ เพราะว่าถ้าไปเที่ยวกันหลายคนไม่ได้ไปสักทีค่ะ นัดกันจนเลี้ยวจนบอสไม่ได้ไปก็เลยไปกันสองคนค่ะ ขอโทษนะคะขออภัยนะคะถ้าโทรศัพท์มันจะขยับเขยื้อนนะคะ คนบึงกาฬโอ้ยคนเดียวกับบ้าน ของป้าเราเลยนะ ป้าเราก็อยู่บึงกาฬนะ ป้าเราก็อยู่บึงกาฬเหมือนกันค่ะป้าเราไปทำ ป้าเราไปกรีดยางอยู่ที่บึงกาฬ ไม่ให้ดูใบไม้เลย เพราะว่าใบไม้มันดื้อช่วงเนี้ย ไม่เป็นไรค่ะ ที่บึงกาฬหนาวไหมคะเพราะว่าที่ชุมพรน่ะเริ่มหนาวแล้ว โอเคขออนุญาตขับรถต่อนะคะ
แม่คุณรู้แม่
แม่คุณอยู่บ้านทวดไง มันจะมีเด็กคิดถึงยายอยู่นะคะ เด็กคิดถึง อ๋อไปเที่ยวอยู่ที่ลาวใช่ไหมคะที่ลาวที่ลาวอากาศเป็นไงบ้างคะทีนี้ชุมพรก็อากาศแบบ เป็นอากาศแบบแบบอากาศลดลงอะมันก็จะมีลมเย็นๆอยู่ตลอดเลยค่ะ แต่ว่าแต่ว่าความความจริงๆแบบภาคใต้อะมันไม่มีนะคะมันไม่มีมันไม่มีอากาศหนาวมันจะเป็นแบบ เอ่อลม ลมลมมาตลอดเลย ที่ที่ภาคใต้เขาจะเรียกว่าลมว่าว อยู่บึงกาฬหนาวมากอ๋อเหมือนป้าเราเลยป้าเราก็ไปกรีดยางอยู่ที่บึงกาฬป้าเราก็บอกหนาวหนาวจนปากแตกเลยเห็นหวานนะเออก็เราก็อยากว่าจะไปบึงกาฬเหมือนกันป้าเรา ป้าเราอะบ้านเราเขาบ้านเข้าใจอยู่บึงกาฬนะแต่ว่าเป็นเห็นว่าเป็นทางไปอะไรนะ ทางไปภูกระดึงอืม
แม่ไปบ้านถ่ายแล้ว แม่ไปบ้านถ่ายแล้ว
คุณปิยดาไปไปอยู่ตรงไหนของของของลาวคะอยู่แขวงไหนเขตไหนคะ เราเราเคยไปเราเคยไปลาวเมื่อเจ็ดแปดปีที่แล้วนะก็เป็นเวลาประมาณนี้เหมือนกัน ไปไปทีจำไม่ได้หรอกว่าไปเขตไหนรู้แต่ว่าไป เอ่อไปวังเวียงเราเคยไปวังเวียงก็ก็หนาวเหมือนกันตอนนั้นนะนะก็รู้สึกว่าอากาศเขาจะเย็นเย็น
Dela e saí correndo. Ouvi os gritos dela e saí correndo. Ouvi os gritos dela e saí correndo.
พี่เป็นคนใต้เหรอคะค่ะพี่เป็นคนจังหวัดชุมพรค่ะ พี่เป็นคนจังหวัดชุมพรที่ ที่ทำคลิปทีไรแล้ว
เพื่อถ่าย
คลิป คลิปมันจะไปเด้งที่
Dela e saí
ที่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 ประเทศลาวบ่อยๆ
นี่ใครอ่ะ
มีคนลาวหลายๆคนติดตามพี่ค่ะ
นี่ใครอ่ะ ไอ้
ค่ะ ใครเล่าแม่ไม่รู้จัก
เธอไป
พี่เป็นคนใต้จังหวัดชุมพรค่ะอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรพี่เป็นพี่เป็นคนใต้ที่ พี่เป็นคนคนภาคกลางที่พูดภาษาใต้ พี่เกิดที่ภาคพี่เกิดที่ภาคกลางค่ะแต่พี่มาโตที่ภาคใต้พี่ก็เลยพูดใต้ได้
E saí correndo.
ขับรถต่อเลยค่ะ มองโทรศัพท์ไปด้วยอันตรายครับพี่ พี่ มันอยู่ในชุมชน มันอยู่ในชุมชนบ้านพี่บ้านพี่มีเป็นชุมชนเล็กๆแล้วก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีรถหรอกพี่ก็เลยก้มๆมองๆไปได้เรื่อยๆนะคะ ถ้าพี่ไม่ตอบนี่ ถ้าพี่ไม่ตอบก็แปลว่าอาจจะมีรถมาขา
แม่หมูแดง หมูแดงอ่ะ
เลือนเลย อยู่ไหนอ่ะเอามุดเองไปไว้ไหนอ่ะ มาจะทำให้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะขับเร็วไม่ได้เลยเพราะว่าเด็กมาด้วย
นั่น
เด็กก็ยังไม่นอนสักที
นั่นนั่นนั่น
แน่แน่อะไรอ่ะ
นั่น
เอาแมวได้ไหม มีแมว แมวดูแมวดิ
จะเอาหมูแดง
จะเอาหมูเด้งลาว จะเอาหมูเด้ง
จะเอาหมูแดง
โอ้นี้ไอโกเอาไอโกไหม
ไม่เอา
ไม่เอาเอาหมูเด้ง
หมูแดง
หมูเด้งค่ะ
แล้วก็
น้องน่ารักน้องน่ารักแม่นี่น้องน่ารักน้องนี่ใส่สวัสดีค่ะบังดูสวัสดีค่ะกับพี่บัง
หมูแดงมา
เอาเอาสวัสดีค่ะก่อน
หมูแดงมัน นี่
นี่ปะหมูเด้งนี่ปะ
หมูแดงหมูแดง หมูแดง
เอาลองเพลงช้างก่อนได้ให้ดูหมูเด้ง
แดง
ลองเพลงช้างดิ
เนี่ยแม่เขา
อ่ะ เอา
น้องคนละไทยอ่ะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่าเขาโขงแรงๆเนี่ยมันก็จะโวยวายใบไม้อะ ลูกของพี่ไม่ดื้อเท่าลูกของหนูหรอกค่ะว้ายพอแล้วค่ะเอาแค่นี้พอค่ะ พี่ไม่อยากให้มันดื้อเลยนี่มันกระดื้อมากๆแล้วค่ะ มันดื้อมากนะคะเนี่ยมันเป็นเด็กผู้หญิงที่ดื้อดื้อดื้อ โอ้ไปเอาโทรศัพท์มาสิ
ร้องไห้ทำไมหมูเด้งเป็นไรบอกมาหนูกินมาม่าซองเดียวมันไม่อิ่มงั้นกินสองซองได้ไหมทำไมไม่กินสองซองมาม่าสองซองกินแล้วมันไม่หมดงั้นลองมาม่าบิ๊กแพ็คขนาดมันกำลังดีขนาดพอดีแต่ความอร่อยมันหดซองเดียวก็กินไม่อิ่มสองซองก็กินไม่หมด
อ่ะ
หนูงงสุดหนูกินมาม่าซองเดียวมันไม่อิ่มงั้นกินสองซองได้ไหม
เขา ลูกพี่ชื่ออะไรลูกหนูชื่อพี่เกล
ทำไมไม่กินสองซองมาม่าสองซองกินแล้วมันไม่หมดงั้นลองมาม่าบิ๊กแพ็ค
ลูกพี่ชื่อใบไม้ค่ะ กล้องตกใช่แล้วค่ะ
ขนาดมันกำลังดีขนาดพอดีแต่ความอร่อยมันหดซองเดียวก็กินไม่อิ่มสองซองก็กินไม่หมดหนูงงสุดสุดไม่รู้คนอื่นเขากินยังไง อร่อยมันหดซองเดียวก็กินไม่อิ่มสองซองก็กินไม่หมดหนูงงสุดสุดไม่รู้
กล้องตกใช่แล้วค่ะ
ใครมาลง
คนอื่นเขากินยังไง
หืม
บัวแดงวะ
หมูเด้งร้องไห้ทำไมหมูเด้ง
ใครมาลง
ใครมันรองอะ
เป็นไรบอกมาหนูกินมาม่าซองเดียวมันไม่อิ่ม
ลง
งั้นกินสองซองได้ไหมทำไมไม่กินสองซองมาม่าสองซองกินแล้วมันไม่หมดงั้นลองมาม่าบิ๊กแพ็คขนาดมันกำลังดีขนาด
ชื่ออะไรคะ
ชื่อหมูแดง
พอดีแต่ความอร่อยมัน
แล้วคนนี้ชื่ออะไร
ซองเดียวก็กินไม่อิ่มสองซองก็
ชื่อหมูแดง
ชื่อน้องใบไม
กินไม่หมดหนูงง
้
ชื่อหมูแดง
สุดสุดไม่รู้คนอื่นเขากินยังไง
ชื่อหมูแดงอะชื่อหมูแดงได้ไงเรา ตัวเองไม่ได้ชื่อหมูแดง
ร้องไห้ทำไมหมูเด้งเป็นไรบอกมาหนูกินมาม่าซองเดียวมันไม่อิ่มงั้นกินสองซองได้ไหมทำไมไม่กินสองซองมาม่าสองซองกินแล้วมันไม่หมดงั้นลองมาม่าบิ๊กแพ็คขนาดมันกำลังดีขนาดพอดีแต่ความอร่อยมันหดซอง
ว้า
ว้าวว้าวเขาโค้งต้องเขาเบาๆนะไม่งั้น
เดียวก็กินไม่อิ่มสองซองก็กินไม่หมด
ฮ่าฮ่
ใบไม้มันโวยวาย
สุดไม่รู้คนอื่นเขากินยังไง
า
ช้างด้วยนะเมื่อกี้ช้าง
หมูเด้งร้องไห้ทำไมหมูเด้งเป็นไรบอกมาหนูกินมาม่าซองเดียวมันไม่อิ่มงั้นกินสองซองได้ไหมทำไมไม่กินสองซองมาม่าสองซองกินแล้วมันไม่หมดงั้นลองมาม่าบิ๊กแพ็คขนาดมันกำลังดีขนาดพอดีแต่ความอร่อยมันหดซองเดียวก็กินไม่อิ่มสองซองก็กินไม่หมดหนูงงสุดสุดไม่รู้คนอื่นเขากินยังไง
<laughs> คุณปียดานี่มีลูกกี่คนคะของพี่มีคนเดียวนี่พี่ก็เหนื่อยมากๆแล้วอะ พี่พี่ก็พอแล้วอะ
หมูแดงหมูแดงหมูเดือ หมูเดือนะ
โอ้มีสี่คนเลยเหรอคะ จ้าบมาก ถ้ามีลูกสี่คนเนี่ยแสดงว่า
หมูแดงหุ่น
แสดงว่ามีศักยภาพในการเลี้ยงมากๆเลยใช่ไหมคะแสดงว่าต้องมีอาชีพมั่นคงเพราะว่าถ้ามีอาชีพไม่มั่นคงมีสี่คนไม่ไม่ไหวยุคนี้เนาะยุคนี้เด็กหนึ่งคนค่าใช้จ่ายสูงมากเลย
มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชอบน้องหมูเด้งมากๆวันหนึ่งเด็กผู้หญิงคนนั้นไปเดินตลาดกับแม่เด็กพบเห็นลูกโป่ง
เขาโคงเขาโคง มามาหมูเด้งหมูเด้งทั้งวันเลย
มียายแก่คนหนึ่งชอบกินอาหาร ของดิบๆวันหนึ่งยายแก่ไปร้านขายไก่ย่างแต่ไม่สั่งไก่ย่างแต่ยายแก่สั่งไก่ดิบต่อมายายแก่ไปที่ร้านขายหมูย่างแต่ยายแก่ก็ไม่สั่งเป็นหมูย่างเหมือนเดิมยายแก่ได้สั่งเป็นหมูดิบต่อมายายแก่ก็ไปที่ร้านขายปลาแต่ว่ายายแก่ไม่สั่งแล้วยายแก่พกปลาดิบๆมากินเองเลยต่อมายายแก่ก็ไปที่ร้านขายไข่แต่ไปกินไข่ดิบยายแก่ได้ปล่อยไข่ดิบเข้าปากเลยแต่ยายแก่กินไข่ดิบเข้าไปแล้วก็ต้องอ้วกออกมาสวยแล้วน้ำมันไข่เน่า
มีสี่คน มีสี่คนมีคนช่วยเลี้ยงไหมคะ พี่ยังมีลูกคนเดียวแม่พี่ยังต้องช่วยเลี้ยงเลยอะ แล้วก็ เพราะว่ามีคนช่วยเลี้ยงใช่ไหม พี่ ก็ก็พี่ก็ไปคนไปหาเงินเอาเอง
มียาย ชอบกินอาหารดิบๆของดิบๆวันหนึ่งยายแก่ไปร้านขายไก่ย่างสั่งไก่ย่างแต่ยายแก่สั่งไก่ดิบต่อมายายแก่ไปที่ร้านขายหมูย่างแต่ยายแก่ก็ไม่สั่งเป็นหมูย่าง
โอ้ยชื่อพอๆทั้งนั้นเลย
วันหนึ่ง มีในป่า
อ๋อน้องอีฟนะคะ
หนอนตัวใหญ่แล้วมันวางอยู่ห่วงข้าเมื่อหนอนตัวใหญ่ก็เดินไปหาใบกล้วย
พี่ชื่อพี่ไอค่ะ พี่ชื่อพี่ไอนะก็ติดตามพี่ไว้ได้นะพี่มาคุยถูกครั้งว่างๆถ้าไม่มีใครคุยด้วยนี่คุยกับพี่ได้เลยเพราะว่าพี่ว่าง
กล้วยแล้วหนอนตัวใหญ่ก็เอาใบกล้วยพันไว้รอบๆตัวไม่รู้ว่าพันไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อมาหนอนตัวใหญ่ก็กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ปีกสวยเลย ป่าต่อมาหมาไซบีเรียนเห็นหมาไซบีเรียนเลยขับตาม
อ๋อถ้ามันโดนถ้ามันโดนแบบนี้มันจะไม่ค่อยมันจะไม่ค่อยชัด น้องอีฟนะคะโอ้โหมีคนดูตั้งสี่คนใบไม้ ใบไม้คุยกับคนดูบ้างดิ คนดูตั้งสี่คนเลยนะ ส่วนใหญ่ในช่องของพี่อะมันจะมีแต่เด็กหน่อยๆค่ะเด็กประมาณสิบสองสิบสามสิบเอ็ดสิบขวบพวกนี้ที่ว่าที่ว่าเขามาก็ติดตามพี่อะ
วันนี้หมูได้ยินข่าวว่าน้องเอวากำลังดังเลยอยู่ในโซเชียล
อ๋อก็ติดตามไม่นานแล้วแต่ไม่ได้กดเข้ามาดูใช่ไหมขอบคุณมากๆ
หมูได้เห็นว่าน้องเอวากำลังดัง
แดงข้างหน้าข้างหน้า
เลยนะคะ
ก็ไปดูน้องเอวา
อะไรข้างหน้าข้างหน้าหมูเด้งข้างหน้าข้างหน้าเหรอ
หมูได้ก็ตกใจ ไปน้องเอวาตัวเล็กจังแล้วหมูได้ก็ถามว่า
เสือ
น้องใบไม้สองขวบค่ะ
นี่ทุกวันน้องเอวา น้องเอวาก็ขึ้นตามรถ
ที่
ลูกลูกข้องลูกข้องน้องอีทมีคนไหนสองขวบบ้างคะ
ตุ๊ก หมูเด้ง หมูได้ดูน้องเอวาขี่รถตุ๊กๆออกมาได้ถึงหน้าสวนสัตว์แต่ก็ล้อหลุดพังซะแล้วนั่นไงบอกแล้วรถตุ๊กๆไม่น่ารอด วันนี้หมูได้ยินข่าวว่าน้องเอวากำลังดังเลยอยู่ในโซเชียลมีหวอมีหวอตำรวจเสียน้องเอวามาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเงียบไปก่อนนะคะเพราะว่าพี่กำลังขึ้นเกือกมาค่ะ
มีหวอมีหวอเจ้าหน้าที่ตำรวจหมูเด้ง รับใช้ประชาชนแล้วครับ วันนี้หมูเด้งมารับ
ที่จริงถ้าทางขามันก็ขามได้แป๊บเดียวเลยแต่พอว่าดีเป็นเกือกหมา
นะคะเจ้าหมีช่วย ช่วยด้วย
มันก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีสองนาทีอยู่
ตัวเด็กกำลังขโมยผลไม้แม่ของข้าเจ้าหมีเจ้าหมีมาทางนี้หมูเด้งมีรังผึ้งน้ำหวานๆเลยต่อมาเจ้าหมีก็เลยรีบ
เนี่ยเด็กยุคเนี้ย
น้ำผึ้งกับหมูเด้ง
ถ้าไม่ดีส่งโทรศัพท์ให้เขาเขาก็จะไม่ยุ่นิ่งใช่ไหมไม่ยุ่นิ่งเดี๋ยวก็ยังไม่รับด้วย
แต่ว่าหน้าแดงน้ำตาไหลเฉยเลยหมูเด้งได้ตอบว่าฮ่าฮ่าฮ่านั่นมันรังผึ้งแอบใส่อีกต่างหากละหมีเอ้ยและแล้วหมีก็โดนตำรวจหมูเด้งจับเข้าคุกเลย
นี่กว่าจะนอนก็ คือ
วี่หวอวี่หวอเจ้าหน้าที่ตำรวจหมูเด้งพร้อมรับใช้ประชาชนแล้วครับ
<gasps> พี่ยักษ์เลี้ยงลูกแบบไม่ต้องใช้โทรศัพท์เหมือนกันนะ
วันนี้หมูเด้งได้รับเหตุด่วนเหตุร้ายหมูเด้งต้องรีบไปช่วยประชาชนตำรวจหมูเด้งช่วยด้วยตำรวจหมูเด้งช่วยด้วยมีหมีตัวหนึ่งกำลังขโมยผลไม้แม่ค้าเจ้าหมีเจ้าหมีมาทางนี้หมูเด้งมีรังผึ้งน้ำหวานๆเลยต่อมาเจ้าหมีก็เลยรีบวิ่งมากินน้ำผึ้งกับหมูเด้งเจ้าหมีกัดกินน้ำผึ้งไปคำใหญ่แต่ว่าหน้าแดงน้ำตาไหลเฉยเลยหมูเด้งได้ตอบว่าฮ่าฮ่าฮ่านั่นมันรังผึ้งยัดไส้พริกต่างหากละหมีเอ้ยและแล้วหมีก็โดนตำรวจหมูเด้งจับเข้าคุกเลย
แต่ว่าเด็กรอบๆเขาก็ใช้โทรศัพท์ไง โอ้ ย
ว่ายลม
วี่หวอวี่หวอเจ้าหน้าที่ตำรวจหมูเด้งพร้อมรับใช้ประชาชนแล้วครับ
ลมตัวเองก็หนังดีๆมั้งเลย
วันนี้หมูเด้งได้รับเหตุด่วนเหตุร้ายหมูเด้งต้องรีบไปช่วยประชาชนตำรวจหมูเด้งช่วยด้วยตำรวจหมูเด้งช่วยด้วยมีหมีตัวหนึ่งกำลังขโมยผลไม้แม่ค้าเจ้าหมีเจ้าหมีมาทางนี้หมูเด้งมีรังผึ้งน้ำหวานๆเลยต่อมาเจ้าหมีก็เลยรีบวิ่งมากินน้ำผึ้งกับหมูเด้งเจ้าหมีกัดกินน้ำผึ้งไปคำใหญ่แต่ว่าหน้าแดงน้ำตาไหลเฉยเลยหมูเด้งได้ตอบว่าฮ่าฮ่าฮ่านั่นมันรังผึ้งยัดไส้พริกต่างหากละหมีเอ้ยและแล้วหมีก็โดนตำรวจหมูเด้งจับเข้าคุกเลย
อ๋อมีเกลสองขวบ โอ้หนักชาหนึ่งขวบโอ้โห ปีต่อปีเลยอ๋อมีน้องฟาง น้องฟางน้องฟางสิบขวบ น้องฟางเป็นพี่เพื่อนเลย รุ่นใบไม้รุ่นเดียวกับมิเกลใช่ไหม
วี่หวอวี่หวอเจ้าหน้าที่ตำรวจหมูเด้งพร้อมรับใช้ประชาชนแล้วครับ วันนี้หมูเด้งได้รับเหตุด่วนเหตุร้ายหมูเด้งต้องรีบไปช่วยประชาชนตำรวจหมูเด้งช่วย มีนักมายากลคนหนึ่งเล่นกลเก่งมากไม่รู้ไปเรียนมาจากไหน นักมายากลอยากโชว์สเต็ปนักมายากลเลยเสกนกออกจากหมวกต่อมานักมายากลก็เสกวันหนึ่งมียายแก่คนหนึ่งเอาน้ำอะไรไม่รู้ให้หมูเด้งกินน้ำสีเขียว ยายแก่ได้บอกว่าน้ำนี้คือน้ำพิเศษกินอะไรเข้าไปจะกลายเป็นอาหารหมูเด้งกินไม้แล้วหมูเด้งก็กินไม้ได้ด้วยจริงๆต่อมาหมูเด้งเลยลองไปกินเหล็กกัดกินเหล็กได้สบายๆเลยต่อมาหมูเด้งก็ไปกัดกินยางรถยางรถใครก็ไม่รู้หมูเด้งกินแล้วนะในขณะที่หมูเด้งกำลังเดินเล่นหมูเด้งเห็นขยะเยอะแยะหมูเด้งเห็นขยะเยอะแยะหมูเด้งเห็นทำความดีหมูเด้งก็เลยกัดกินขยะเลยอิ่มเหมือนกันต่อมาหมูเด้งเดินไปเจอทองคำทองคำใครก็ไม่รู้หล่นอยู่ข้างทางหมูเด้งเห็นทองคำได้ยังไงต่อหมูเด้งก็กินทองคำไปเลยสิแต่เอาไปเอามามีหุ่นยนต์เหล็กละวาดอยู่กลางเมืองหมูเด้งเห็นหุ่นยนต์เหล็กหมูเด้งเลยรีบเข้าไปกัดกินหุ่นยนต์เหล็กเลยแต่แล้วหุ่นยนต์เหล็กก็เข้าไปอยู่ในท้องหมูเด้งหมูเด้งเลยดีใจมากแต่ไม่รู้ว่าน้ำอะไรที่ยายแก่ให้กินคอมเมนต์มาบอกหน่อย วันหนึ่งมียายแก่คนหนึ่งเอาน้ำอะไรไม่รู้ให้หมูเด้งกินน้ำสีเขียว ยายแก่ได้บอกว่าน้ำนี้คือน้ำพิเศษกินอะไรเข้าไปจะกลายเป็นอาหารหมูเด้งเลยเราไปกัดกินไม้แล้วหมูเด้ง ก็กินไม้ได้เลยจริงๆต่อมาหมูเด้งเลยเราไปกินเหล็ก
ไม่ละล้ม
ลมเลยลูกก็ยันไปมั้งแล้วมันเข้าโครง
กัดกินเหล็กได้ สบายๆเลยต่อหมูเด้งก็ไปกัดกินยางรถยางรถใครก็ไม่รู้หมูเด้งกินแล้วนะ
ไม่ใช่
หมูเด้งกำลังเดินเล่นหมูเด้งเห็นขยะเยอะแยะหมูเด้งเห็นขยะเยอะแยะหมูเด้งเห็นทำความดีหมูเด้งก็เลยกัด
ขอดูหน่อย
ดูดูได้สอง
โอ้โอ้ใช้เสียงแทนเว้ยไม่ให้แม่ทำหายใช้เสียงแทนค่ะ
เมื่อไดโนเสาร์มาเที่ยวเมืองไทย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ต้องไปเที่ยวตลาดน้ำ
กดกระดิ่งไว้แล้วขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ไปนวดแผนไทย
ขออภัยนะคะ ขออภัยที่ไม่ได้คุยกับใครนะคะพอดีขับรถอยู่ค่ะ
ไปอาบน้ำพุร้อน ไปลองกินอาหารไทย ไปลองแต่งชุดไทย ไปไหว้พระ ไปขอหวย ไปซื้อหวย แล้วถ้าไม่ถูกล่ะ เมื่อไดโนเสาร์มาเที่ยวเมืองไทย ก็ต้องไปเที่ยวตลาดน้ำ ไปนวดแผนไทย ไปอาบน้ำพุร้อน ไปลองกินอาหารไทย ไปลองแต่งชุดไทย ไปไหว้พระ ไปขอหวย ไปซื้อ
ไดโนเสาร์อะไรอ่ะ แม่ไดโนเสาร์อะไร
แล้วถ้าไม่ถูกล่ะ
ว้า
ค่ะ
ว
เมื่อไดโนเสาร์มาเที่ยวเมือง
แล้วไว้พบกันไหมนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่เขามาดูหน้าน้องนะ
ก็ต้องไปเที่ยวตลาดน้ำ
เอาหนังให้ดีหนังให้ดี
ไปนวดแผนไทย
ไปนั่งงู้น ไปนั่งเบาะ
ไปอาบน้ำพุร้อน
ไปนั่งเบาะเร็วไม่ร้อน ไม่ร้อนไปนั่ง
ไปลองกินอาหารไทย
ฮัลโหลปะ
ไปนั่งเร็ว
แม่
ไปนั่งงั้น
ไปลองแต่งชุดไทย
อืมแม่แม่จะไปถนนถนนใหญ่แหละ มานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้
ไปไหว้พระ
ดูดู
เออ เออรถคันใหญ่
ไปขอหวย
ดูใครไหน
เออ เอาไปนะ
ดูดูดู
จะไปนั่งข้างหลังหรือจะไปนั่งข้างหน้าเอา
ไปซื้อหวย
เอ้ยเอ้ย
แล้วถ้าไม่ถูกล่ะ
เอาไป เอาไป เอา
ว้าว
นั่งข้างหลังแม่จะไปแล้ว
เมื่อไดโนเสาร์มาเที่ยวเมืองไทย ก็ต้องไปเที่ยวตลาดน้ำ
ขอบคุณนะคะ
ไปนวดแผนไทย
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ
ไปอาบน้ำพุร้อน ไปลองกินอาหารไทย ไปลองแต่งชุดไทย
กินรถ
ไปไหว้พระ
กินรถไถ
ไปขอหวย
ไดโนเสาร์
ไปซื้อหวย แล้วถ้าไม่ถูกล่ะ
ว้าว
เมื่อไดโนเสาร์มาเที่ยวเมืองไทย ก็ต้องไปเที่ยวตลาดน้ำ ไปนวดแผนไทย ไปอาบน้ำร้อน
แม่มันได้เรือฟังกัน
อะไรนะ
มันได้เรือฟังกันหลงนะ
อ๋อ
เฮ้ยรถ
เออแล้วก็รถมันเขาโค้งอะ ก็นั่งดีๆแล้วอย่ายืนแหละ
เยลลี่ครอบครัวไดโนเสาร์พ่อ แม่
อ่ะพี่มัด พี่มัดเข้ามาดูเราไป
ลูกคนโต
ไปบ้านยายกันค่ะไปบ้านยายของแม่ไปบ้านโทนของน้อง
มันละลายแล้ว ลูกคนเล็ก
Baimai กันค่ะ
ครอบครัวไดโนเสาร์พ่อ
ไปเที่ยวกันสักหน่อยจ้าข้ามอำเภอไปเที่ยวค่ะ
แล้ว
ถึงว่าถึงว่าอากาศมันจะ มันจะเป็นอากาศเย็นๆแล้วก็จริงนะแต่พอเอาจริงๆแล้วมันก็ร้อนเหมือนกันค่ะมันจะมีแดดตลอดเลยที่ภาคใต้เนี่ย
แม่
ว่าจะไปแวะหาเพื่อนๆรุ่นพี่ของน้องใบไม้บ้าง
ลูกคนโต ลูกคนเล็ก
จะไปหาบิงซูกินอีกแล้ว
เยลลี่ครอบครัวไดโนเสาร์
สวยได้คุณแม่ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
แม่ ลูกคนโตพี่มันละลายไปแล้ว ลูกคนเล็ก เยลลี่ครอบครัวไดโนเสาร์พ่อ แม่ ลูกคนโตพี่มันละลายไปแล้ว ลูกคนเล็ก
เนี่ยเขาจะดูคลิปอะไรเขาก็จะดูแบบ
ครอบครัวไดโนเสาร์
เขาจะดูนานๆเลยอะลงไปไหมอะ มันก็เหมือนเด็กๆทั่วไปใช่ป่ะแต่นี่คือถ้าเขาไม่ได้โทรศัพท์อ่ะเขาก็จะเขาก็วุ่นวายแม่ไงเขาจะต้องนั่งตักแม่ ก็เลยให้โทรศัพท์ ไออุ่นไปไหมไออุ่นได้ไปจ้าเอ้า อะไรนะนี่ไออุ่นมาดูเนี่ย ไออุ่นเข้ามาย้ายเอ้าไออุ่นเข้ามาย้าย อยู่ไหนลูก ได้มาย้ายมาเอาตู้ก่อนนะ ได้มาย้ายไปเอาตู้แล้วก็ได้มาย้ายก็ค่อยเข้าไปหาพี่อุ่นนะ เดี๋ยวสักครู่มาย้ายจะเข้าไป อยากกินอะไรไหมลูกพี่อุ่นอยากกินอะไรไหมครับ
คุณจะกินนะ คุณจะกินพี่คุณจะกินแจ้ ที่กินจะไป
เราไปหาอะไรกินกันไหมลูก ถ้าว่า อยากกินได้ไหมยายจะแวะไปหาอะไรกิน อยากกินอะไรมั้ง หรือว่าอยากออกมาซื้อพร้อมกัน อยากไปบิ๊กซี ดูดู เอาน้ำโค้ก โอ้ไม่ใช่นะอยากกลับไปตอนบ่ายสามนะน้ำโค้กอะ โอ้ยโดนอะไรมาวะเนี่ย อีกห้านาทีจะลงไลฟ์นะคะ เพราะว่า น่าจะถึงบ้านทวด แค่นี้ก็นะคะทุกคน พอดีเข้าทางลำบากแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ